มีผู้ใดท่านเคยเห็นจดทะเบียนสมรสอยู่ฝั่งลาวบ่ นี่เป็นใบ
บีบีดูท้องน่ะ
นี่ไปเจอกัน นี่
อะไรเหรอ
สิเป็นกรอบบ่คือคนไทยเนาะ สิเป็นกรอบ
อยู่ลาว
กรอบลายกนกสีชมพู
อยู่ลาว ครับ สิเป็นจังซี่ คันอยู่ไทยสิเป็นลายดอกกุหลาบ
จ้ะ
สบายดี สวัสดีจ้า
สบายดี สวัสดีครับ
จะพากันไปปริ้นเอกสารเกียมคลอดไว้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้กับคุณพ่อ มื้อนี้วันหยุดเนาะ จ้ะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าแม่จิปวดท้องเมื่อใด ต้องเกียมพร้อม <laughs> เกียมแต่เสื้อผ้าให้ลูกบ่ได้ ต้องเกียมเอกสารแหละสำคัญที่สุด
เอกสารไว้ถ้าแจ้งเกิด จ้ะ ไว้ถ้าเอาไว้ให้โรงพยาบาลนำเนาะ
เอาไว้ให้โรงพยาบาลนำ แล้วก็แจ้งเกิดนำ แล้วก็เจ้าของก็สิเฮ็ดเอกสารนั่นเนาะ โอ้ย ตัวเล็กนี่ว่าจะขึ้นรถหน่อย ดุ้งขึ้นมาแล้ว
ตาดุมน้องน่ะ
เออ กระดุมน้องเป็นอะไร หลุดเหรอ
ใช่ น่าจะไม่หลุดเลยอะ
เหรอ
ใช่
เราไปปริ้นเอกสารเสร็จแล้วค่อยไปตลาดเนาะ จะไปตลาดใช่ไหมนี่
ใช่อ่ะ
ใช่ค่ะ ไปเอาอะไร
ไปซื้อขนม
หรอ เอาแต่ขนมเหรอ ไม่เอากับข้าวเหรอ ต้องเต้นแสง บ่มีเพลงก็เต้นได้ต้น
เต้นในดอกเนาะ
เต้นในดอก
เพจ
นี่ครับ เอกสารเตรียมมาแล้ว อันนี้ว่า
เอกสารเตรียมมาแน่แล้ว แต่ว่าแบบมันบ่ครบเนาะ
เฮ็ดเหมือนกันอ่ะ
มันอย่างของน้องหง ไป เห็นเท่าไหร่ก็สิมีได้แล้ว
ไป ไปตาม
ไปทำธุระครับ ไม่ใช่ไปทำ ถ่ายเอกสารครับ
ถ่ายเอกสาร
ใช่ ถ่ายเอกสาร
เหรอ
ใช่
ไปขับรถก่อนแป๊บนึง
ขับรถกันเลย
ขับรถกันเลย น้องไม่ได้ขับหรอก น้องนั่งอยู่เฉยๆก็ได้ น้องไม่ได้ทำอะไร ไปหาบางทีอัดเอกสารเฮาหาอยู่รถเด้อ ถึงแล้ว นี่
นี่
ถึงแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
ไหนน้องเบบีอยู่ไหน
เบบีดูท้องน่ะ
อยู่ท้องเหรอ
ใช่อะ
เบบีทำอะไรเนาะ น้องก็จะได้ออกมาแล้ว อีกไม่กี่วันเอง
กี่วันเหรอ
ใช่
ต้นดูต้นไม้อะ
อะไรนะ
ดูต้นไม้ที่
โอ้ ดูต้นไม้หน่อยสิ ให้เบิ่งต้นไม้ ต้นดอกคูณ
ต้นดอกคูณ
ต้นดอกคูณครับ
ต้นดอกคูณครับ
บอกให้เบิ่งฮอดต้นไม้เดี๋ยวนี้ <laughs> ดูต้นไม้หน่อยสิว่า
บอกกระเป๋าลงนะ ไอ้เจ้า
จ้ะ
ไปบนนั้นบนนั้น
ง่ายกว่า
บนนั้นบนนั้น
เอาอันบัญชีอ้ายบ่ ก็เอาบัญชีอ้ายแล้วมันจะง่าย เอาบัญชีของมันย่านใส่บ่ได้ ไม่เสียงดังนะ บอก FC แล้วน่านฟ้ามาทำอะไร
เป็นความ
น่านฟ้ามาทำอะไรนะ มาเป็น
ทำธุระ
หรอ เอ้ย ตาซังหลานน้อยเด้
สำเนาเขาครบแล้ว
ตาซังหลานน้อยเด้ เว้าเป็น
ทำธุระ
ครับ เก่งมาก
สำเนาครบแล้ว
ดื้อไหมนี่
ดื้อ
ดื้อครับ
ใช่
ครับ มาเป็นมีน
ร้องเพลงให้ FC ฟังหน่อย มีแต่แผล เพราะว่าเด็กดื้อ
น้องจะโดนเก้าอี้มา
น้องโดนเก้าอี้มา เก้าอี้ตรงไหนอ่ะ
ไอ้อีตรงตื่นจะตั้งแวนเลยนะ
น้องทำอะไร ทำไมเก้าอี้ถึงบาดมือ
เอา
เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ ค่อยบ่เทอะทะ
FC เล่นกับเด็กน้อย รอเด็กน้อยพูดไม่หยุดเลยนะนี่ ถ้าถามตลอดเนี่ย
อุ้ย
อะไร ไม่ตะโกนนะ ถ้าเสียงดังเขาจะจับไปไว้ตรงนู้นเนี่ย โอเคไหม
ใช่
น้อง สวัสดีครับหรือยังนะ สวัสดีครับแล้วใช่ไหม ใช่แล้วนี่
น้องไปด้วยอ่ะ
น้องไม่ได้ไป น้องหงก็อยู่ตรงนี้แหละ แล้วทีมไปหาเอกสารแป๊บเดียวก็กลับขึ้นมารถแล้ว มันร้อนนะ ถ้าน้องไปน้องจะดื้อ ไม่ไปหรอก ไหน ให้ดู FC ดูหน่อย ให้ลุงลุงดูหน่อย ให้ลุงลุงป้าป้าดูหน่อย น้องดื้อเห็นไหม เล่นประตู ประตูหนีบเลย อีกกี่วันนะ อีก 2 สัปดาห์ น้องออกมาแล้วนะ อีก 2 สัปดาห์ คนดื้อ คนดื้อ คนมึนน้อย น้องชื่ออะไรนี่
ชื่อเด็กชายไม่ใช่จริงเหรอ
ว้าย ชื่อเบบีเหรอ
ชื่อเบบี
น้องอะไรนะ
น้องเด็ก
น้องอะไร น้องเบบีน่ะ ชื่ออะไรนะ
น้องเบบีน่ะ
ชื่ออะไรนะ ทีมบอกหรือยัง
ชื่อเด็กชายไม่ใช่จริงเหรอ
ชื่อน้องอะไรน่ะ ชื่อเบบีน่ะ ชื่อเบบี ชื่ออะไร น้องอะไรนะ
น้องเด็กชาย
ไม่ใช่ น้องเป็นเด็กหญิงนะ
เด็กหญิง
ใช่ น้องเป็นผู้หญิง ระวังเข่าจะโดนของ เอาเข่าลงนะ
เข่าลง
ใช่ เอาเข่าลงมันจะโดนเบบี เบบีจะเจ็บร้องไห้อยู่ในท้องเลย เจ็บจังเลย คนเก่งนั่งอยู่นิ่งๆ นะ นอนเนาะ
ไม่
เดี๋ยวพาตัวเล็กไปตลาดให้น้าฮิมอัดเอกสารเสร็จก่อนนะ
ใกล้เปิดไหม
เห็นอะไร อะไรครับ
โรงเรียนปิดแล้ว
โอ้ โรงเรียนปิดแล้ว ใช่ โรงเรียนช่วงนี้ปิดเทอมครับ น้องรู้จักเหรอ เคยมาเหรอ เคยมาไหม ไม่เคยใช่ไหม ใช่ ไม่เคยมา ทำไมรู้จักว่าโรงเรียนล่ะ ทำไมถึงรู้จักว่าโรงเรียน
น้าทีม
น้าทีมอ่านเอกสารอยู่ รออยู่เนี่ย เห็นไหม เอ้า มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว ทำไมมาเลยอ่ะ
นี่ไง
นี่ไง มาแล้ว
เอิ้นทีมนะทีม
รวดเร็วทันใจ
มาแล้วนะ
นี่ครับ มีผู้ใดตอนนี้เคยเห็นจดทะเบียนสมรสอยู่ฝั่งลาวบ่ นี่เป็นใบ
วีวีดูทางน่ะ
นี่ไปเจอกัน นี่
อะไรเหรอ
สิเป็นกรอบบ่คือคนไทยเนาะ สิเป็นกรอบ
อยู่ลาว
กรอบลายกนกสีชมพูครับ
อยู่ลาวสิเป็นจังซี่ คันอยู่ไทยจะเป็นลายดอกกุหลาบ
จ้ะ
มาเลย มา
อะไร เสียงดังจังเลย อยู่จังซี่หลาย ในรถบ่เงียบเลย แล้วทีมมา ทีมมาอยู่ เห็นยายกวาดเฮือนก็ เห็นไหมคุณยายน่ะ เห็นไหม
<laughs>
เห็นไหมโรงเรียนน่ะ รู้จักว่าโรงเรียน
น่านฟ้ามาโรงเรียนไหมครับ
มา
มา
มากับใคร
เหมือนรู้จักว่าโรงเรียน เห็นไหมโรงเรียนน่ะ ว่าซั่น ปานว่าเจ้าของรู้จัก ปานเคยมา แต่มันผู้ใหญ่ค่ะ
ไป จะไปโรงเรียน
หนูจะไปโรงเรียน
ไปกับใคร
หนูจะไปโรงเรียน ว่าซั่น จะให้ใครไปส่ง
จะไปคนนอน
โอ้โห เสียงดังมากเลย พูดดีๆ
เห็นไหม คุณยายกวาดก้น
โอ้ คุณยายกวาดบ้าน เห็นอยู่
อันนี้เป็นใบอยู่ลาวเนาะ
ใบอันนั้นใบแต่ง อันนั้นใบแต่งงาน
ครับ ใบแต่งงานอยู่ลาวของผมกับน้องหง
อันนี้แหละ คืออันนี้คือใบแต่งดองเนาะ อันนี้ก็เป็นใบแต่งดองอยู่ลาวที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเอาให้
มีใบนี้ค่อยนอนเฮือนเลยครับ นอนบ้านได้
อันนี้มันเป็นครบองค์การ นี่ยังครบแล้ว ทาง ปกส บ้าน ทาง ปกส แขวงผ่านมาหมดแล้ว แล้วก็มีเขาเอิ้นว่าพยานฝ่ายหญิงฝ่ายชายในการแต่งงาน เขาจะเขียนระบุค่าสินสอด ค่าอิหยังอยู่ใบเอื้อนเลย อันนี้ก็คือถืกกฎหมายเนาะ ถืกฮีตถืกคองบ้านเมือง
จะผ่านมาได้แต่ละด่าน
เอ้ย โดนน้อง โดนน้องครับ ไม่เอา นั่งนิ่งๆ นั่งนิ่งๆ ไป
โอเค ไปเดินทางกัน
บางคนนี่จะเตะไหม ดูน้องหน่อย เห็นไหม น้องก็
เห็นไหมนี่
เห็นไหมเนี่ย น้องดุ้งออกมาเลย
จับเบาๆ จับเบาๆ
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหม เสียงดังเนี่ย น้องไม่กลับเลยเนี่ย บอกน้องกลับเร็ว
น้องกลับ
ตัว น้องโก่งตัวมากแล้วเนี่ย น้องจะได้ออกมาอีกไม่กี่วันเองน่ะ
กี่วันเหรอ
อีกแค่ 12 วัน 13 วัน
เนี่ย นับตั้งแต่วันนี้ไปเลยน้องจะมาแล้วเนี่ย น้องจะ
แป๊บเดียวน้องจะออกมาแล้ว
เห็นไหม
เห็น
ไป ใกล้ๆ ไปตลาดต่อครับผมบัดนี้
ไปตลาดต่อ
ได้ ไปเลย
หมดแล้ว <laughs> คันว่าแต่แนวไป
เครื่องบินเหรอ
เวลาน้องออกมา น่านฟ้าต้องไปอยู่โรงเรียนแล้ว เลิกเรียนค่อยเล่นกับน้อง
โอ้ ช้าง
ช้างอยู่ไสดอก
ช้างอยู่ไหนอะ
ช้างอยู่ไหน
เมื่อกี้เจ้าของกระท้วงอยู่แหม กลับแล้ว พากันไปตลาดแล้ว
มา อุ้มกัน
นั่นดู
ไป
เอาก็อันนี้เหรอ
อุ้มกันดีกว่า ไม่อุ้มไม่ได้ คนเยอะ รถเยอะ ไป ย่างตลาดจักคราวครับ จะได้ไปกินข้าว
อะไรอ่ะ
ขนม
ขนม
ขนม ของกินเยอะแยะเลย กินอะไร น้องจะกินอะไร
กินอันนี้
เออ เดี๋ยวค่อยมาซื้อไปให้พี่น่านน้ำด้วย
เหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
หวยไง
หวย
ใช่ครับ ซื้อไหม
ซื้อ
ซื้อตัวไหน
ตัวนี้
มีเลขอะไรบ้าง
มีเลข
ทำไม 5 นิ้ว ใช่เหรอ
ใช่อะ
ไม่ใช่มั้ง
อะไรอ่ะ
ไส้กรอกครับ
ไส้กรอก
นี่ไง น้าหงซื้อกับข้าวแล้ว ครับ เอาอะไร
เอาปิ้งปลา
เอาปิ้งหมูเนาะ
ปิ้งปลา
เอาปลา
เอาปลา เอานี่เหรอ เอาปลา เอาปลาตัวหนึ่งจ้ะ
ปลาตัวหนึ่ง เอาปิ้งตับไปนำบ่
ตัวไหน ตัวไหน
ตัวไหนครับ เลือกเลย
ตัวไหนครับ
เอาตัวไหนลูก ตัวนี้เนาะ
เอาปิ้งตับนำบ่
จ้ะ เอาปิ้งหมู
จ้ะ แลกกับข้าวไปกินข้าวนำครับ
ปิ้งหมูปิ้งตับ 20 ค่ะ
เอานี่เดียวเนาะ
โอเคไหม
เอาไหม
เอาไหมครับ
เอา
โอ้ย ไม่เอาเหรอลูก ไม่ชอบกินตับเหรอครับ
โอเค พะโล้บ่
เอาไหนอีก
พะโล้บ่
กินไหม กินอันนี้ไหม กินพะโล้ไหม
กิน
กิน กินก็ต้องเอาแหละ
จับเลือก
เอาอะไรอีก ชี้ไหม เอาไว้ให้คุณยายด้วยไหม ไป
30 เป็น 100 ค่ะ
พอดี
เอาส้มปะ
อะไร อันนั้นเชือกฟาง ไม่ใช่ซูเปอร์แมน ไป ขอบคุณครับ
น้องเอาเครปไหม
เอาเครปไหม เอาเครปไหม
เครป
เอาไหม
เอา
เอา เอามาเลือกเอา เอาไส้อะไรบ้าง เอานี่เนาะ
เครป เลือกเลย
เออ ร้อน
ไปกับน้าหงเลย เอาไหน เอาไหน
อันนี้
นะครับ
สีเขียวๆนี่เหรอ
ค่ะ
อันนี้พี่นาไม่กิน น้องก็ไม่กิน เอาไปก็ไม่
เอาไข่ปะ
เอาปูอัดเนาะ นี่เอาปูอัดให้แล้ว
เลือกเลย นี่ปลาแซลมอนเลย
เอาไข่อะ
เอาไข่ น้าหงเอาไปแล้ว โอเคครับ
นี่ เอานี่เหรอครับ
ไข่หวาน
โอเคครับ
โอเค จึ๊บ เอาส้ม
อีก 2 สัปดาห์
คันเจ็บท้องมื้อใดก็ไปมื้อนั้น หมอบอก
ไปมื้อนั้นแหละ หมอว่า
เป็นปลาไปฝากท้องใส่
กระนวล
ไปมาว่าเพิ่นว่าเจ็บมื้อใดก็มามื้อนั้นเลยว่าซั่น
เพราะว่าใกล้ออก
ครับ ใกล้ครบกำหนดแล้ว ครบ 37 สัปดาห์แล้ว
ครับผม แต่ผู้ชายกับผู้หญิง
นี่
นี่
อ่ะ นี่ถือเอา ส้ม เอาไปอ่ะ คันว่าเอาวางให้กินนะ โลนึงอ่ะ แกะให้กินนะ กินหมดเด้ ขอบคุณนะ ไป เอากล้วยเหรอ มีแต่กล้วยอันนี้เดี๋ยว
รอนะหงบนรถ
ถึงบ้านแล้วเหรอ
ใช่ รอบนรถก่อนนะ หงไปซื้อมันแก้ว
มันแก้ว
ใช่ นี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วจ้ะ
มาแล้วจ้ะ
รถรอเลย อากาศร้อน
ขยับให้หน่อย
ขยับมาเลย รถมาข้างหลัง ปิดประตู โอเค ทันพอดี
อ่ะ 5 บาท 5 บาท เก็บไว้
ไปครับ เดี๋ยวสิพาน้องหงกลับบ้านไปกินข้าวครับผม
มันอะไรไม่รู้ ถามนาทีไหม
มันแก้ว
แก้ว ไว้ข้างหลังบ่
จ้ะ มา
บ้านค่อยกินครับ
เรียบร้อยแล้ว
น้องได้ชุ่มเหรอ
ใช่ พี่กินด้วยแหละ
พี่ให้กินด้วยแหละ
ไป เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
ไป พ้อกันคลิปหน้าจ้า กลับบ้านก่อนนะครับ
บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย FC เลย
บ๊ายบาย FC ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปกลับบ้านกินข้าวเย็น
กินข้าวกันครับ
ไปกินข้าวกันเถอะครับ
เว้าเป็น
เอาไป